พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะ อยู่วัดภูระฆังแห่งนี้เนาะค่ะ จังหวัดชลบุรีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจุดธูปจุดเทียนตรงนี้ไปเนาะค่ะ เพราะว่าตะเกียงตรงนั้นบ่มี ลมกะค่อนข้างที่จะแฮงแน่เนาะค่ะ อยากได้หยังก็ให้เฮ็ดให้สร้างเอาพี่น้อง คนเฮาตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปดอก เงินทองมาก เปรียบไผ เฮาบ่เบียดเบียนไผจั่งใดเฮาก็รวย จั่งใดเฮาก็ถืกเลข ถ้าเฮาบ่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์นำกันน่ะ คนเฮาผู้ใดที่ฮู้จักบุญคุณคน ยามเฮาเดือดร้อน เขาก็ซ่อยเหลือเฮา ต่อให้เขาบ่ได้แบบเรียกร้องอิหยัง เฮาก็ต้องฮู้จักเมตตาเขา แล้วก็ตอบแทนบุญแทนคุณตั๋วคนเฮา บาดยามเฮาแบบเดือดร้อน ก็บ่อึดแต่คนซ่อย ถ้าผู้ใดฮู้จักคำว่ากตัญญูนะ กับคำว่าบุญคุณคนนี่ บุญคุณคนนี่คือที่สุดนะ ผู้ใดที่มีบุญคุณกับข้อยนี่ โอ้ย จะแม่นข้อยบ่ลืม เดี๋ยวเฮาไปอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมัน แต่เจี๊ยบเชื่อแล้วก็ศรัทธาต่อองค์พ่อ องค์แม่ องค์ปู่ องค์ย่านาคา เพราะว่าบางอย่างบ่พอเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้หั้นนะพี่น้อง ปาฏิหาริย์อีหลี แต่ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดกับคนที่มีศรัทธา ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดกับคนที่มีบุญแล้วก็บารมีเท่านั้น เกิดเร็วพร้อม ผู้ใดที่มีบุญบารมีนี่ ปาฏิหาริย์นี่เกิดเร็วแฮงพี่น้อง เดี๋ยวเอาธูปก่อนพี่น้อง เฮาก็ได้ ถ้าเฮาบุญน้อย เฮาก็บ่ได้ อธิษฐานจิตเอาค่ะพี่น้อง แรงหยังก็บ่สู้แรงอธิษฐานดอก เชื่อมั่นในบุญกุศลที่เฮาเฮ็ด ผู้ใดสิว่าจั่งใดให้เฮาก็ซ่าง ให้เอาคำที่เขาดูถูกเฮาอะเป็นแรงผลักดัน นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งถ่าแป๊บนึง เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนเนาะค่ะ บางท่านทักเข้ามาว่าบ่ได้ให้แนวทาง บ่ให้ค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ทักไปเอาเลยค่ะ บ่ทักบ่ให้ทางช่องออนไลน์อย่างที่หมู่เจ้าเห็นนั่นล่ะ ข้อยให้โชคให้ลาภแม่นก็อย่างที่หมู่เจ้าเห็นเลย เบิ่งเอาโลด บ่อยากเว้าอิหยังมากมาย ให้คือเก่าค่ะ ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภก็สามารถร่วมทำบุญนำกันได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ทักไปเอาโชคเอาลาภได้เนาะค่ะ บ่แพงค่ะ บ่แพง ให้ได้เบิดละ เลข 0 ฮอดเลข 9 ตัวเลขเป็นหยังให้ได้ บ่รู้ดอกว่ามันสิมาหยัง เดาไปจั่งซั้นล่ะ บ่เคยจุดธูปซ้ำสองเทื่อเด้ มื้อนี้จุดธูปซ้ำสองเทื่อล่ะ ลูกเชื่อว่าลูกได้ลาว เทียนก็อาจสิบ่ได้จุดเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง เพราะว่าลมมันแฮงพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาอนุโมทนาสาธุบุญให้ท่านปู่กับแม่ย่า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็ขอพรเปิดโชคเปิดลาภไปพร้อมๆ กันค่ะ ตั้งจิตตั้งใจดีๆ เด้อพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธา ปาฏิหาริย์ก็เกิดกับคนที่มีศรัทธาเท่านั้นแหละ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 กายะวาจาจิตตัง สาธุเด้อ ปู่ย่าเจ้าขา มื้อนี้ลูกหลานมาขอพรเปิดโชคเปิดลาภ ขอบารมีปู่นิลกาฬนาคราช ขอบารมีแม่ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี ปู่ย่าได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลาน ตลอดจนพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานไปกับลูก ณ ตอนนี้ บ่ว่าเพิ่นจะอธิษฐานจิตใดๆก็ตามแต่ ด้วยบารมีปู่ย่า ขอให้สำเร็จรวดเร็วทันใจ ขอให้เกิดโชคลาภ ขอให้เกิดบุญกุศล ไปไสมาไสก็ขอให้คนฮักคนหอม ไปไสมาไสก็ให้คนเมตตา แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางการทำบุญเด้อปู่ย่า สาธุ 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 นะมามิมา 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 นาชาลิติ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ รวย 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 เอาลาวปู่ บ่เอารัฐบาล ถ้ามีโชคมีลาภจะกลับมาถวายปัจจัย ซอยเฮ็ดซอยสร้าง ซอยค่าน้ำค่าไฟวัด สัจจะวาจา สาธุ ขอให้พี่น้องเอฟซีเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่อธิษฐานจิตไปนำกัน มาโชคลาภค่ะ รวยอย่างเดียว รวยรวยรวยเบิดสู่ผู้สู่คน ท่านปู่เจ้าขา อันใดพอบ่ได้ก็ให้ได้เด้อปู่ รัฐบาลลูกก็มั่นใจว่าต้องมาเลขวัดถ้ำสาริกา เลขปู่ขาว สาธุ สาธุ มื้อนี้ลูกหลานขอเปิดโชคเปิดลาภ หวยลาวพัฒนาเด้อปู่ บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง บรรยากาศดีเงียบสงบเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่กลางป่า อยู่ในเขาพี้ อยู่ในหลืบพี้ รวยรวยปู่ย่า ลูกหลานปู่นาคา ลูกหลานย่านาคี ไปไสกะมีโชคมีลาภ